สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพาไปออกปลาข่อนนะครับ ก่อนอื่นก็สิมาให้อาหารปลาก่อนนะครับ ปึ๊บ ถึงสระแล้ว อันนี้ผมสิเกี่ยวหญ้านะครับ เกี่ยวหญ้าให้ปลาครับ คนอื่นเขาเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายนะครับ ส่วนผมเกี่ยวหญ้าให้ปลาครับ ต่อมาก็สิมาให้อาหารปลาครับ หว่านหว่านไปเลยครับ ปลาที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นปลาสวาย จระเม็ดนะครับ ปลาบึก นี่ปลาข่อนนะครับ จุดนี้ผมมาเห็นตอนตัดหญ้านะครับ ตอนนี้มันข่อนนะครับพี่น้อง บักเจ็ดบักแปดก็ลงไปสำรวจนะครับ ในนานะครับ ลงลงลงพี่น้องเบิ่งปลาครับ ปลาเข็งน้อย ปลาข่อน้อยนะครับ เราปล่อยไว้มันเขาก็ตายถิ้มนะครับ ทางผมมันแล้งนะครับ น้ำฝนก็บ่ตกครับ น้ำเริ่มบ่มีแล้วครับ ปลาข่อนเริ่มหลายครับพี่น้อง นี่พี่น้องปลาเข็งน้อย นี่เบิ่งครับ ปลาข่อก็มีครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาดุกคอกรุ่นแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือตอนที่ผมเอาเสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็เลือกเอาพวกเศษใบไม้พวกอิหยังออกนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งตัวปลานะครับ ปลาเข็งน้อยนะครับ เป็นเป็นปลาเข็งน้อยทั้งหมดเลยนะครับ ก็พอได้หมกครับ พอให้ยายได้ไปหมกนะครับ